สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในช่วงยามเช้า ที่สวนผักเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะปลูกผักสวนครัวหลากหลายชนิดเพื่อเก็บไปขาย ส่วนหนึ่งก็เก็บกินนะครับ ก็ใช้ประกอบ กับข้าวทำกับข้าวกินเองปลอดภัย ปลอดสารพิษนะครับ นี่ก็จะเป็นดาวเรืองครับเพื่อนๆให้ดูดาวเรือง ดาวเรืองดอกใหญ่ปลูกไว้ 18 ต้นนะครับ นับแล้วมีอยู่ทั้งหมด 18 ต้น ซื้อมาซองหนึ่ง25 บาทนะครับ 25 บาทเนี่ย มีอยู่ 20 เมล็ด งอกไป 18 นะครับ 18 ต้น กำลังโตกำลังสวยเดี๋ยวต้องขุดเอาไปแยกขยายที่อื่นนะครับ ผมต้องการที่จะปลูก เอาไว้ เก็บดอกดาวเรืองไปบูชาพระนะครับเพราะว่า แถวนี้หาซื้อดอกไม้ร้านดอกไม้มันไม่มีนะครับอำเภอที่ผมอยู่เป็น อำเภอ ที่ไม่มีร้านขายดอกไม้ เราก็ต้องปลูกเองนะครับ เพื่อบูชาพระเพื่อเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะครับ นึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ก็จะเป็นกรรมฐานอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงให้เรา ได้ บุญ อยู่สม่ำเสมอโดยที่เราไม่ต้อง เสียเงินมากนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยผมซื้อซองมา25 บาทนะครับก็มาปลูกแบบนี้ เราก็เอามาปลูกตั้งแต่ปลูกเนี่ยเรานึก ว่าเราจะ ปลูกดอกไม้เพื่อ ไหว้พระเพื่อบูชาพระพุทธนะครับพระพุทธ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาพระรัตนตรัยแบบนี้เรานึกแบบนี้บุญกุศลก็เกิดแล้วเพราะว่ามันเป็นกรรมฐานครับเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ถ้าเราบูชาเทวดาก็เป็นเทวตานุสติ ก็คือนึกถึงคุณงามความดีของเทวดาเทวดาเขามีคุณธรรมอะไร ทำไมเขาถึงได้เป็นเทวดา เทวดาเขามีหิริโอตตัปปะก็คือเกรงกลัวต่อบาป เขาถือศีลห้ารักษาศีลทำบุญเขาได้เป็นเทวดา ถ้าเรานึกแบบนี้เช่นเราไหว้ท้าวเวสสุวรรณเรานึกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเทวตานุสตินะครับแต่ถ้าเราไหว้พระพุทธ พระพุทธเจ้า เป็นที่ตั้งก็เป็นพุทธานุสติ กรรมฐานนึกถึงพระ ในช่วงที่เรารด ต้นดาวเรือง รดไปเรื่อยๆนะครับใส่ปุ๋ยบ้างก็นึกถึง พระว่าเราจะเอาดอกไม้ไปไหว้พระ ทุกวันนะครับก็จะเป็นบุญกุศลนะครับก็คือผู้ไม่ว่างเว้นจาก กรรมฐานนะครับนี่ครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ได้เคล็ดลับมาจาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ หลวงพ่อจรัญนะครับท่านก็พูดลักษณะทำนองเดียวกันว่า ทำลักษณะแบบนี้นะครับ แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดถึงเกี่ยวกับ ปลูกผักผลไม้อย่างนี้นะครับเวลาเราจะใส่บาตร นอกจากเราจะทำทานในการใส่บาตรแล้ว แต่ถ้าเราปลูกอย่างเช่นยกตัวอย่างต้นมะเขืออย่างเงี้ย เราปลูกตั้งแต่ต้นมะเขือรดน้ำให้ปุ๋ยกว่าจะ ออกดอกออกผลเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเราก็ ดูแลรดน้ำทุกวันบุญกุศลเราก็ได้ทุกวันมันเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็น นิจทุกวันก็ถือว่ามีกรรมฐานทุกวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้ เล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาฟังนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ